สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ทายนิสัยจากการอาบน้ำอาบส่วนไหนก่อนเป็นคนแบบไหน ทายนิสัยจากการอาบน้ำว่าคุณมักอาบส่วนไหนก่อนเป็นอันดับแรกก็บ่งบอกนิสัยของตัวคุณ ได้มาดูกันสิว่าจะแม่นตรงใจขนาดไหน การอาบน้ำช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกและแบคทีเรียออกจากร่างกายแต่คุณรู้หรือไม่คะว่าบางทีแล้วการอาบน้ำก็อาจไม่ใช่แค่การทำความสะอาดร่างกายเสมอไปแต่ลักษณะการอาบน้ำนี้เองก็สามารถบ่งบอกถึงนิสัยใจคอของผู้อาบได้เช่นกัน Learn more คุณลองนึกเล่นๆดูสิคะว่าเวลาคุณอาบน้ำส่วนไหนของร่างกายที่คุณมักเลือกให้เปียกน้ำก่อนเป็นส่วนแรก ลองนึกดูดีๆนะคะหากนึกออกแล้วลองมาทายนิสัยกันดูสิคะว่าคุณมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร และจะตรงอย่างคำทำนายหรือเปล่า หน้าอก หากคุณเลือกที่จะอาบน้ำส่วนหน้าหอกก่อนเป็นบริเวณแรกแสดงว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมคุณเป็นคนชอบความสะดวกสบายเป็นที่คุณไม่ชอบให้ใครมากวนให้คุณเสียสมาธิ และมักจะทนไม่ได้ที่ผู้อื่นมาขัดแย้งหรือแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคุณ ใบหน้า หากคุณเลือกอาบน้ำบริเวณใบหน้าก่อนเป็นอันดับแรกนั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองกล้าได้กล้าเสียจนบางทีอาจดูเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเงินเป็นอย่างมาก และพร้อมทำทุกอย่างให้ได้เงินมาหลายๆคนบอกว่า คุณเป็นคนเข้าถึงยากแต่คุณก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนัก เพราะคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงอยู่แล้ว ศีรษะ หากคุณอาบน้ำบริเวณศีรษะ และเส้นผมก่อนเป็นส่วนแรกแสดงว่าคุณเป็นคนช่างเพ้อฝันแถมยังสามารถทำตามฝันได้จริงๆเสียด้วยสิยิ่งเป็นงานที่คุณชอบด้วยแล้วคุณจะลงมือทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ และไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพียงเพื่อให้งานนั้นสำเร็จตามเป้าหมายเงิน จึงไม่ค่อยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณมากนักแต่คุณมักให้ความสำคัญกับการเลือกคบเพื่อนที่มีความรู้และมีรสนิยมคล้ายๆกัน รักแร้ หากคุณเลือกอาบน้ำบริเวณรักแร้ก่อนละ ก็แสดงว่าคุณเป็นคนขยัน และสามารถพึ่งพาได้คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี และชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอแต่ชีวิตมักเจอกับงานหนักเครียดง่ายลึกๆก็เป็นคนอ่อนไหวในยามที่คุณมีปัญหาก็ไม่ค่อยกล้าจะบอกใคร หัวไหล่ หากคุณเลือกอาบน้ำบริเวณหัวไหล่หรือบ่าเป็นส่วนแรกแสดงว่าคุณเป็นคนโลเลไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไรนักมักเป็นผู้แพ้เสมอไม่ค่อยมีใครชอบคุณสักเท่าไรคุณ จึงชอบอยู่คนเดียวมากกว่าเงิน และอำนาจเป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นอย่างมากแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคเท่าใดนักที่ลับ หากคุณคนไหนที่ชอบอาบน้ำบริเวณส่วนนั้นก่อนเป็นอันดับแรกละ ก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่ขี้อายไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่กล้าแสดงออก และมักถูกคนอื่นกลั่นแกล้งอยู่เสมอเลยกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนชีวิตไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้าม และเป็นคนที่มักรอคอยโอกาสให้เข้ามาก่อนมากกว่าที่จะพยายามหาโอกาส ส่วนอื่นๆหากคุณเลือกอาบน้ำบริเวณอื่นๆนอกเหนือจากนี้แสดงว่าคุณเป็นคนธรรมดาติดดินที่ไม่ค่อยเรื่องมากเท่าไรนักคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่คนอื่นมักมองไม่ค่อยเห็นคุณ จึงต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น และพยายามแสดงศักยภาพออกมาให้คนอื่นเห็นมากขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะได้ทราบลักษณะนิสัยจากการเลือกอาบน้ำส่วนไหนเป็นส่วนแรกกันไปแล้วตัวคุณเองมีลักษณะนิสัยแบบใดกันบ้างตรงกับคำทำนายมากน้อยหรือเปล่าคะ แต่อย่างไรแล้วไม่ว่าคำทำนายจะออกมาเป็นแบบไหนก็อย่าลืมรักษาความสะอาดอาบน้ำเป็นประจำอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีของร่างกายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ